ชาวมาเลเซียกุมขมับเลยครับ เมื่อแรงงานกัมพูชาไหลไปมาเลเซียกว่า 20,000 คน มาเลเซียบอกกลายเป็นฝันร้าย จากประเทศไทยมาสู่มาเลเซียแล้ว ก็มีคนยินดีต้อนรับ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่อยากจะให้แรงงานกัมพูชาไปทำงานในประเทศของเขา รวมไปถึงคอมเมนต์มาเลเซียไม่พอใจสักเท่าไหร่ และกัมพูชาเย้ยไทยว่าไม่ง้อไทยแต่ไปมาเลเซีย แต่กลับกลายเป็นว่ามาเลเซียก็ไม่อยากได้แรงงานเขมรไปทำงานเหมือนกัน ติดตามฟังรายละเอียดคอมเมนต์กับแอดมินกันในคลิปนี้ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง JATNS เช่นเคย หากใครชอบเรื่องราวสไตล์แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป กลายเป็นกระแสขึ้นมาในโซเชียลมีเดียของมาเลเซียนะครับ เมื่อมีข่าวออกมาว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ยแห่ไปทำงานในประเทศมาเลเซียกว่า 20,000 คน ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ไม่มีท่าทีว่าจะยุติในเร็ววัน รัฐบาลไทยก็มีท่าทีที่แข็งขันว่าจะไม่ต่ออายุวีซ่าทำงานของกัมพูชาที่หมดอายุ พร้อมกับกระแสข่าวที่ว่ามาเลเซียเนี่ยจะเปิดต้อนรับแรงงานกัมพูชา แต่ก็ยังมีชาวมาเลเซียหลายคนหลายกลุ่มเนี่ยไม่อยากจะต้อนรับ คำถามที่ตามมาครับนั่นคือ ประเทศไทยเนี่ยยังสามารถพัฒนาการเติบโตทางเศรษฐกิจ โดยไม่ใช้แรงงานเขมรได้หรือไม่ ระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยจะกระทบใครมากกว่ากัน ก่อนจะไปฟังคอมเมนต์มาเลเซีย คอมเมนต์กัมพูชานะครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดของข่าวนี้กันก่อน ในภาพใหญ่ๆครับ ไทยเราเนี่ยพึ่งพาแรงงานต่างชาติมากถึง 3.8 ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานจากเมียนมา กัมพูชา ลาว และเวียดนามตามลำดับ แรงงานเหล่านี้แหละครับทำงานที่คนไทยเนี่ยไม่อยากทำ ไม่ว่าจะเป็นทั้งก่อสร้าง เก็บขยะ แม่บ้าน เกษตรกรรม ประมง รวมไปถึงภาคบริการและในโรงแรมต่างๆ แรงงานเหล่านี้ไม่ได้มาแย่งงานคนไทย แต่ก็มีบางส่วนที่เขาแอบลักลอบแย่งงานคนไทย แรงงานกัมพูชามีตัวเลขทางการระบุไว้ที่ 520,000 คน ก่อนที่จะเกิดความขัดแย้ง และปัจจุบันนี้ลดเหลือ 407,000 คน แต่เชื่อว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมีคนกัมพูชาทำงานในประเทศไทยถึง 1 ล้านคนนะครับ ดังนั้นหากตัวเลขนี้หายไปจะเกิดผลกระทบกับเศรษฐกิจ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นปัญหาใหญ่ที่แก้ไขไม่ได้ เพราะไทยเราก็เริ่มดีลนำเข้าแรงงานจากประเทศต่างๆ เช่นศรีลังกา และการดีลหาแรงงานที่ไม่ได้เกินความสามารถของรัฐบาลถ้ามีความจำเป็นจริงๆ ในส่วนของมาเลเซียคือหนึ่งในประเทศที่มีข้อตกลงทางด้านของแรงงานกับกัมพูชานะครับ และข้อตกลงแรงงานนี้เนี่ยก็มีมาเกือบ 3 ปีแล้ว จากสถิติก่อนข้อตกลงระหว่างกัมพูชาและมาเลเซียเกิดขึ้นในปี 2023 นั้น มีแรงงานกัมพูชาในมาเลเซียเพียง 20,000 คนนะครับ ซึ่งเทียบไม่ได้เลยกับจำนวนแรงงานนับแสนนับล้านที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย ส่วนการจ้างงานคนกัมพูชาในมาเลเซียก็ไม่มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ก็ไม่ได้มีกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ไร้ทักษะ และค่ากินค่าอยู่ก็มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าในไทย วัฒนธรรมอิสลามกับพุทธเนี่ยมันก็ต่างกัน ส่วนไทยเราก็มีกฎหมายที่อ่อน มีอิสระเสรีมากกว่า ยังไม่ได้นับรวมถึงความอบอ้อมอารีของคนไทยด้วย และถามว่าใครจะกระทบระหว่างกัมพูชากับไทย แน่นอนครับว่าไทยเราไม่กระทบ เราสามารถไปหาแรงงานเพื่อนบ้านมาเลเซียลาว หรือศรีลังกาที่ดีลกัน และไทยเราดีกว่ามาเลเซียอยู่แล้วนะครับสำหรับค่าครองชีพ การอยู่การกินวัฒนธรรม ส่วนกัมพูชากระทบอย่างหนักเลยแหละ ถ้าไทยไม่ผ่อนปรนเรื่องของแรงงาน โอกาสคือยากมากนะครับ หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะหาตลาดแรงงานจำนวน1 ล้านคน มาทดแทนแรงงานกัมพูชาในไทย และที่มีข่าวลือว่าแรงงานกัมพูชาเนี่ยจะไปทำงานในมาเลเซีย คนมาเลเซียบางกลุ่มเขาก็ต่อต้านนะครับ เขาไม่ได้ต้อนรับนะ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของพวกเขาเหล่านั้นกัน มุมมองแรกนะครับบอกว่า ถ้ามีแรงงานกัมพูชาแห่เข้ามาทำงานในมาเลเซีย ขอแค่ปฏิบัติตามกติกาของเรา ไม่อยากให้เกิดปัญหาความเดือดร้อนในประเทศไทย มุมมองต่อมาครับ ถ้าแรงงานมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ไม่มาเพื่อก่อกวน และหยิ่งยโสในมาเลเซีย พวกเราก็ยินดีต้อนรับ มุมมองต่อมาครับ พูดตามตรงว่า เราต้องการแรงงาน คนมาเลเซียเดี๋ยวนี้ไม่อยากจะทำงานแล้ว อยากมาก็มาเถอะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันกังวลเรื่องของแรงงานท้องถิ่นของเราจะถูกแย่งโอกาส เพราะแรงงานในกัมพูชาทำงานในประเทศไทยเยอะมาก หลังจากที่เขาเกิดการขัดแย้งระหว่างชายแดนทำให้แรงงานกัมพูชาในไทยต้องกลับประเทศ และในประเทศไม่มีงานทำด้วย มุมมองต่อมานะครับ เพื่อนของฉันที่ประเทศไทยบอกว่าจะเกิดผลกระทบอย่างหนักหากแรงงานกัมพูชาทำงานในประเทศ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า หวังว่ามาแล้วพวกคุณจะไม่สร้างปัญหาหรือจะรู้บุญคุณด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า 20,000 กว่าคนเทียบกับประเทศไทยเกือบ1 ล้านคน ถือว่ายังน้อยมาก ทำไมมาเลเซียบางคนถึงตื่นตระหนกขนาดนั้น มุมมองต่อมานะครับ หวังว่ารัฐบาลจะดูแลเอกสารที่ถูกต้อง ปัญหาคือแรงงานผิดกฎหมายเนี่ยอาจจะมากกว่า มุมมองต่อมาบอกว่า ยังดีที่กัมพูชากับมาเลเซียอยู่ห่างกัน อาจจะเกิดแรงงานที่ผิดกฎหมาย หรือลักลอบเข้ามาน้อยกว่าในประเทศไทย พวกเขาต่างเจอปัญหาแบบนี้บ่อยมาก มุมมองต่อมาบอกว่า ตราบใดที่ไม่มาก่อกวนก่ออาชญากรรมในประเทศของเรา ฉันก็โอเค มุมมองต่อมานะครับ แย่แล้วกัมพูชากำลังมาบุกมาเลเซีย มุมมองต่อมานะครับ ฉันไม่อยากให้มาเลเซียมีต่างชาติมาทำงานเยอะจนเกินไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ จากกัมพูชาบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องพึ่งไทยตลอดไป เรามีโอกาสในประเทศของเราและประเทศอื่นในอาเซียน โอ้โห ขอให้เป็นแบบนั้นนะครับ มุมมองต่อมาครับ เศรษฐกิจในมาเลเซียดีกว่าประเทศไทยเยอะเลย อันนี้เป็นคอมเมนต์ของกัมพูชานะครับ ถ้าบอกว่าเขาดีก็ไปเลยครับ แต่กฎหมายวัฒนธรรมจะแตกต่างกัน ไปแล้วก็อย่าไปเคลมของเขาละครับ มุมมองต่อมานะครับ ดีใจมากที่คนไทยชอบคิดว่าเราพึ่งเขาตลอด แต่นี่มันไม่ใช่แล้วนะ เราสามารถหาแรงงานในต่างประเทศได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งประเทศไทยอีกต่อไป มุมมองต่อมาครับ ถ้าไทยขาดแรงงานนั่นคือปัญหาของประเทศไทยไม่ใช่ของเรา มุมมองต่อมาบอกว่า เศรษฐกิจประเทศไทยก็ขับเคลื่อนโดยแรงงานกัมพูชาเนี่ยแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างในการก่อสร้างก็มาจากแรงงานกัมพูชา ดูสิว่าพวกเขาขาดแรงงานกัมพูชาจะไปรอดไหม มุมมองต่อมานะครับ เป็นจากมาเลเซียนะครับ คนนี้บอกว่า ฉันไม่ค่อยชอบเลย เรามีแรงงานของเราและต่างชาติอยู่แล้ว มุมมองต่อมานะครับ พวกเขาจะมาก่อปัญหาเหมือนกับบางชาติ ฉันเริ่มกังวลแล้ว มุมมองต่อมานะครับบอกว่า คนมาเลเซียเองยังหางานยากอยู่เลย และจะมาที่นี่มาหางานอะไรทำ มุมมองต่อมานะครับ ทำไมรัฐบาลของเราเอาต่างชาติเพิ่มขึ้น แทนที่จะช่วยคนในท้องถิ่นก่อน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ดูแล้วมาเลเซียเนี่ยพยายามที่จะเข้าข้างกัมพูชาและช่วยเหลือกัมพูชาอย่างมาก นี่หรือประธานอาเซียน แบบนี้ประเทศไทยจะมองยังไง มุมมองต่อมาบอกว่า ถ้ามาแบบถูกกฎหมายและประพฤติดี ฉันก็โอเคนะ มุมมองต่อมานะครับ นี่คือมาเลเซียนะไม่ใช่ประเทศไทย เราไม่ต้องการแรงงานต่างชาติ โดยเฉพาะกัมพูชา มุมมองต่อมานะครับ ขอให้ตรวจสอบให้ดีๆ อย่าให้ผิดกฎหมายแอบเข้ามาเด็ดขาด ประเทศไทยเจอกับปัญหาแรงงานเถื่อนจากกัมพูชาเป็นประจำ มุมมองต่อมานะครับ บางคนบอกว่าแรงงานกัมพูชาขยันมาก ถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะดีต่อเศรษฐกิจของเรานะ มุมมองต่อมาครับ หวังว่าพวกเขาจะไม่รวมกลุ่มกันและสร้างความวุ่นวายเหมือนกับในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งานหนักๆคนมาเลเซียไม่ทำ ถ้ากัมพูชามาทำก็น่าจะดี มุมมองต่อมานะครับบอกว่า พูดตามตรงเลยว่าฉันไม่ค่อยอยากจะให้แรงงานกัมพูชามาทำงานในมาเลเซียเลย เพราะฉันเห็นข่าวในประเทศไทย พวกเขาต้องจัดการกับแรงงานกัมพูชาค่อนข้างหนัก มุมมองต่อมาครับ เยี่ยมไปเลย มีแรงงานเพิ่มอีก ทั้งที่งานในประเทศเนี่ยยังไม่มีเหลือให้กับคนท้องถิ่นอยู่แล้ว มุมมองต่อมาครับ มาเลย อย่าลืมนำปัญหามาฝากพวกเราด้วย คอมเมนต์ต่อมาครับ บางทีพวกเขาอาจจะมาช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของเราด้วย มุมมองต่อมาครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแรงงานมาเลเซียจะตกงานเพื่อให้กัมพูชามาทำงาน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หวังว่าพวกเขาจะไม่เปลี่ยนย่านที่เราอยู่ให้กลายเป็นกัมพูชาทาวน์เหมือนกับหลายที่ในประเทศไทยนะ มุมมองต่อมาครับ ข่าวดีสำหรับโรงงาน ฝันร้ายสำหรับคนมาเลเซีย ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคอมเมนต์เรื่องราวที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝาก ก็อาจจะมีคอมเมนต์ไม่เยอะนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าหาคอมเมนต์ได้ประมาณนี้แหละครับ ก็นำมาขัดเกลานำมาเรียบเรียงกันใหม่ให้เข้าใจได้ง่ายๆ หากใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ แม้แต่ชาวมาเลเซียเนี่ยบางคนบางกลุ่มเขาก็ไม่อยากจะต้อนรับแรงงานจากกัมพูชานะครับเพราะเขาเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย หากใครชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ